สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สบายดีกันนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ ตาก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขให้ได้ในทุกๆวันนะคะ เรื่องบางเรื่องก็วางมันลงให้ได้ เรื่องดีๆก็รับเข้ามานะคะ วันนี้ตาก็จะมา Healing heal ใจทุกคนเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่าเช็คพลังงานสดกันดีกว่าว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณนะคะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อืม ลงมาสองอัน น้องตาก็จะเอาสองอันนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่เลยนะคะ ทีเดียวไปเลย ไม่สับด้วย หกถ้วยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ราชินีถือถ้วย เจ็ดไม้เท้าหรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร สี่ถ้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญและสี่ถ้วย ตารู้สึกว่าคนที่มารับพลังงานแรนดอมเนี้ยคือคนที่ตื่นรู้เรียบร้อยแล้ว มีการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ สำหรับบางคนอาจจะเปิดตาที่สามแล้ว สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ตัวเองได้แล้ว รักตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง อุดมสมบูรณ์ถึงขั้นอารมณ์ของคนเป็นแม่ได้เลยอะค่ะ มีการช่วยเหลือคนอื่นอย่างสม่ำเสมอ ต่อสู้กับพลังงานด้านลบโดยการใช้พลังงานจิตภายในของคุณนะคะ นั่งสมาธิให้มีความนิ่งความตื่นรู้ ค่อยๆก้าวขึ้นไปด้วยความมั่นคงมากขึ้น และเวลาเนี้ยสิ่งที่คุณพบเจอกับตัวเองก็คือว่าอาจจะเป็นความผิดหวังในเรื่องที่คุณยังดึงดูดมาไม่ได้อะค่ะ แต่ พลังงานของคุณก็เลยอยากจะบอกให้คุณรู้ไว้ว่า ตอนนี้ ชีวิตของคุณอะไม่ได้แห้งแล้งเหมือนเดิมแล้วอะค่ะ มีถ้วยที่ยื่นมาหาคุณ คุณจะต้องสังเกตสัญญาณของคุณให้รู้ให้ได้ว่า จักรวาลส่งสัญญาณให้คุณหรือโอกาสต่างๆให้คุณอยู่ในปัญหาเสมอ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในปัญหานะคะทุกคน โอกาสน่ะ แต่คุณจะมองมันเห็นไหม แค่นั้นเอง เช่น อาจจะเป็นไปได้ว่า เวลาที่คุณรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆ ในที่ทำงานแบบไม่อยากทำงานแล้ว ไม่อยากอยู่ที่ทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วน่ะ โอกาสในปัญหาเนี้ยของคุณก็คือว่า คุณจะต้องมีความแข็งแกร่งได้มากขึ้น จะต้องพยายามสร้างจิตภายในให้มีความสุขให้ได้ อันนี้ก็คือโอกาสในปัญหานะคะ หรือ การที่คุณรู้สึกว่าทำไม เจ้านายชอบโยนงานให้ฉันจังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ โอกาสในปัญหาก็คือคุณจะเก่งมากขึ้น จะมีศักยภาพ จะใช้ความสามารถหรือว่าโชว์ของของคุณมากขึ้นนะคะ อันเนี้ย คือโอกาสในปัญหา ตอนนี้คุณทำเพื่อผู้อื่นเสมอเลย จิตใจดีมีความสุขกับตัวเองได้ด้วยนะคะ แต่ยังมีสภาวะแห่งความรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมาอยู่ตอนนี้ มันดีแล้วหรือเปล่า หรือว่าฉันมาถูกทางไหม ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในบางเรื่องสามารถมาดูดวงส่วนตัวกับตาได้นะคะ เผื่อตาจะไกด์หรือว่าแนะนำในบางเรื่องให้กับคุณได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จากการที่คุณให้เนี่ย แบ่งปันเท่ากับความมั่งคั่งเนี่ย จะมีเรื่องอะไรคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ หกดาบ การเดินออกมาแล้ว สามไม้เท้า ความมั่นคง เจ็ดถ้วย ความฝันที่จะกลายเป็นจริง เห็นไหม The World ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปเนี้ย คือสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ คุณจะได้ล่องเรือออกมา จากคลื่นพายุที่มันโหมกระหน่ำคุณน่ะ ออกมาสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง ที่คุณอยากจะซื้อสิ่งต่างๆมากมาย การที่จะได้ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือการซื้อที่ดิน การปลูกบ้าน การช้อปปิ้ง ซื้อของขวัญให้ตัวเองช่วงสิ้นปีนี้ การได้ร่วมหุ้นลงทุนพบเจอกับคนที่มีพลังงานเดียวกัน เข้ามาทำงานหรือธุรกิจที่เป็นธุรกิจสายเดียวกันก็ได้เช่นกัน อำนาจบารมีบุญบารมีของคุณกำลังเผยออกมาแล้วว่า ตัวของคุณนั้นน่ะ มีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว ในโลกใบนี้ ในชีวิตนี้อะค่ะ ความอุดมสมบูรณ์เนี้ย มันเกิดจากการที่คุณแบ่งปัน มันเกิดจากการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นตลอด แต่จักรวาลจะต้องให้คุณได้รับความเจ็บปวด ความลำบาก การที่ไม่รักตัวเองมาก่อนเสมอ ก่อนที่คุณจะมั่นคงได้ ก่อนที่คุณจะได้มีเงินมีทองมีทุกอย่าง ของนอกกายทุกอย่าง มันจะมาจากการที่คุณเติมใจของคุณให้เต็มได้ เท่านั้น ทุกสิ่งอะความเชื่อของคุณมันขับเคลื่อนคุณมา ให้คุณมีชีวิตในปัจจุบันนะคะ อาจจะลองมองย้อนดูกลับไปว่าคุณมีความเชื่อแบบไหน ที่ทำให้ชีวิตณเวลาเนี้ยเป็นแบบนี้ ถ้าณเวลาเนี้ยโลกภายนอกบางอย่างของคุณนะคะ มันยังไม่ได้ถูกเติมเต็ม หรือมันยังไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีมากขึ้นน่ะ คุณจะต้องขอบคุณสิ่งที่มีก่อน คุณถึงจะขอบคุณสิ่งที่คุณไม่มีได้ โดยการเอาสมาธิมาช่วยอย่างที่น้องตาบอกเสมอ อารมณ์เหมือนก่อนที่คุณจะเชื่อว่าคุณจะมีทุกอย่างได้น่ะ คุณจะต้องไม่มีมาก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มาตื่นรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง มาสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง จิตใจของตัวเอง ความฝันในเจ็ดถ้วยใบนั้นน่ะ คุณอาจจะมีความฝันที่อยากให้โลกใบนี้น่าอยู่ มีความมั่นคง เช่นอาจจะเปิดโรงทานก็ได้ หรือมีโปรเจกต์ที่อยากจะให้ข้อคิดกับคน คุณสามารถอัด Shorts ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยเช่นกัน หรือสิ่งที่คุณเผชิญมาก่อนหน้าเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของการถูกหลอกลวง หรือการทำให้คุณรู้สึกแย่ในบางเรื่อง เรื่องเหล่านี้ คนอื่นๆที่เขายังไม่โดน หรือว่ายังไม่ได้เป็นแบบคุณ ก็คือโดนหลอกอะนะคะ น้องตายกตัวอย่างนะคะ คุณสามารถนำ how to เรื่องนี้นำมาบอกกล่าวกับคนอื่นได้ด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของการแชทกับคนต่างชาติบ่อยๆ แล้วมีสแกมเมอร์เยอะๆ จะมีทริคแบบไหนที่จะจับสแกมเมอร์ได้ว่าเขาจะมาหลอกเราอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณอาจจะแบบเป็นเจ้าแม่ Tinder หาคู่อย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็รู้ว่าคนเนี้ยมาหลอกแน่อะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็จะทำให้คนที่เขายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นน่ะ เขาตื่นรู้ และเขาก็จะไม่เสียเงินเสียทองเป็นต้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ออกมาทำเพื่อผู้อื่นได้เช่นกันนะคะทุกคน เมื่อคุณทำเพื่อคนอื่นน่ะ หรือว่าเดินเข้าเส้นทางแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน ชีวิตมันมีความสุขมากขึ้น รู้สึกว่าเออฉันยิ้มได้ง่ายขึ้นนะ ฉันหัวเราะได้ง่ายขึ้น ฉันคิดบวกมากขึ้น แล้วคุณก็จะค่อยๆเชื่อไปเรื่อยๆอะค่ะ เหมือนกับเราสร้างความเชื่อด้วยการที่จะต้องทำงานบริษัทใหญ่ๆ เพื่อที่จะมีรายได้ที่มั่นคง แบบนี้ก็เช่นกันนะคะ อืม อันนี้ต้องไปยกตัวอย่างนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เชื่อได้อย่างสนิทใจนั่นแหละค่ะ ว่าชีวิตของคุณนั้นน่ะ ความอุดมสมบูรณ์เนี้ย ที่ตากำลังพูดถึงอะค่ะ ทั้งความฝัน ความมั่นคงในชีวิต ทั้งเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอำนาจบารมี เรื่องของการงาน แม้กระทั่งเรื่องของคนรักอะค่ะ คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ มันคือความอุดมสมบูรณ์ของคุณ หรือถ้าคุณฝันว่าคุณอยากได้ชายสักคนหรือหญิงสักคน ที่เป็นคนต่างประเทศ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน คุณจะได้เจออย่างแน่นอนนะคะ ตาตีไว้ว่าไม่เกินสามเดือนต่อจากนี้ค่ะ ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงและก็อุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่จะต้องฝึกด้วยนะคะทุกคน ฝึกไปเรื่อยๆ เอาละค่ะ มีเรื่องอะไรอีกคะ ชึบ เด็กถือดาบค่ะ สิบดาบการจบสิ้น สิบถ้วย พลังงานว้าวมาก เมื่อคุณตัดสินใจที่จะได้รับความอุดมสมบูรณ์นี้ ปล่อยวาง สิบดาบใบนี้ไป ความสุขก็มาจ่อรอคุณแล้วนะคะ แปดไม้เท้ามาเร็วด้วย มาเร็วด้วยเห็นไหมคะ หนึ่งเหรียญ น้องตาขอออกไปตะโกนหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ ดีใจแทนนะคะทุกคน ดูสิว่ามันต่อกันขนาดไหนน่ะ คือเมื่อคุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะไม่เอาละ สิบดาบ จะเปลี่ยนมันจากความเจ็บปวด ความทุกข์ระทมหรือว่าการโดนหักหลังน่ะ สิบดาบใบนี้ที่คุณได้เจอมาในชีวิตที่คุณกำลังบอกตาว่า คุณเหนื่อยเหลือเกิน คุณเจ็บเหลือเกิน แต่คุณจะไม่เอาละ จะเดินไปข้างหน้า ไปหาความสุขของคุณดีกว่า เมื่อคุณวางมันลงน่ะ ความอุดมสมบูรณ์ที่คุณจะได้รับ คือความสุขที่เปี่ยมล้น มาอย่างไวด้วย ความฝันอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำมันได้สำเร็จอะค่ะ คุณอาจที่จะปรารถนาดึงดูดเงินก้อนมา ไม่รู้จากทางไหนน่ะ แต่ไพ่ก็อยากจะบอกว่า อยากจะได้ตรงเนี้ย ต้องทำจิตให้เป็นตรงนี้ก่อน The World และสิบถ้วยอะค่ะ จะมาอย่างไฟที่มันพุ่งทะยานลุกโชน โชติช่วงชัชวาลจากปลายไม้เท้าเนี่ย มันกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณแล้วพร้อมแสงสว่างโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เพียงแค่คุณปล่อยตรงนี้ลง ลองจับจุดให้ได้ว่าตอนนี้ยังมีตรงไหนนะ ที่ยังพูด คิด โพสต์ หรือว่านึกถึงอะค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่อยากได้อยู่ไหม แล้วลองปรับเปลี่ยนดู ลองเอาสมาธิมาช่วย แล้วคุณจะตื่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะปล่อยวางมันได้ แล้วเดินออกมาจาก ความมืดมิดในชีวิตครั้งก่อนนั้นน่ะ ที่คุณอาจจะเผลอคิดไปแล้วก็ได้ว่า อยากจะทำอะไรไม่ดีกับร่างกายหรือกับตัวเองอะค่ะ จุดจุดนั้นน่ะ ถ้ามันยังมีอยู่ ก็ไม่เป็นไรค่ะ จับมือ เดินเคียงข้างทั้งลบและบวกด้วยกันไป ไปหาความสุขเนี้ยให้ได้ แล้วคุณจะปลดล็อกมากขึ้นในทุกสิ่งจริงๆนะคะ คุณเป็นคนนั้นได้อย่างแน่นอนนะคะ สู้ๆค่ะ ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ ฝนตกวันนี้ ไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้ฝนจะไม่หยุดตกนะคะทุกคน สู้ๆนะคะ เก้าถ้วย เปิดกันอย่างต่อเนื่องสีทองน้องตาก็ขนลุกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อัศวินถือถ้วย การตื่นรู้ได้มากขึ้น สามดาบใบนี้ จะกลายเป็น อัศวินถือไม้เท้า ตัดได้จ้ะ และ The Fool การปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระ ให้จิตไปเอาเงินเอาทองมาให้คุณ คุณจะได้เปิดหีบสมบัติ เปิดหีบแห่งภูมิปัญญา ความสุขของคุณที่คุณสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาก่อนหน้านี้คุณอาจจะพบเจอกับความรักที่ไม่ดีเลย ความรักที่ถูกแทงข้างหลัง หรือการเจ็บปวด การที่โดนต่อว่า การที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง การที่โดนเชือดเฉือนหัวใจ รู้สึกเจ็บปวด อยากจะกรีดร้องออกมา คุณสามารถทุบหมอน แล้วก็อัดหน้าลงไปกับหมอน แล้วก็กรีดได้นะคะทุกคน ระบายมันออกมาค่ะ เหมือนกับที่เขาสร้างห้องเก็บเสียงไว้สำหรับให้ทำลายข้าวของอะค่ะ อันเนี้ยเราสามารถไปปลดปล่อยพลังงานลบเหล่านี้ได้ด้วยนะคะ การตะโกนออกมาดังๆ ในที่ที่ไม่มีคนนะคะ ทุ่งนาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำให้คุณปลดปล่อยได้เช่นกัน คุณจะพบเจอกับคนที่มาเยียวยาใจของคุณได้ เป็นคนที่มีพลังงานเดียวกับคุณด้วย อาจจะเป็นทวินเฟลม ถ้าไม่ใช่ไกด์จะพาให้คุณไปเจอกับเขาเนี่ยแหละ ที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้ มีพลังงานเดียวกัน เดินไปด้วยกัน ทำภารกิจไปด้วยกัน แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุข สนุกสนานกับการใช้ชีวิตเหมือนเล่นเกม จะปล่อยจิตให้เป็นอิสระ ให้เขาไปนำพาความโชคดีทุกด้านของชีวิตมาให้คุณ ให้เขาไปนำพาเรื่องเหลือเชื่อ เรื่องมหัศจรรย์เนี้ย ให้เกิดขึ้นกับคุณได้ เป็นอิสระ เหมือนด็อบบี้นะคะ ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ หลุดพ้นมุ่งไปสู่อิสรภาพ ด้วยใจของคุณ ดูยิ่งใหญ่ไหมคะทุกคน แต่คุณจะเป็นคนนั้นได้จริงๆ คุณจะสังเกตจากหน้าไพ่ได้นะคะว่า หน้าไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีน่ะ ก็จะเป็นสีทึมๆ สีแห่งความแห้งแล้ง แต่คุณมีหน้าไพ่ที่ไม่ดีน่ะ แค่สองอันเอง สิบดาบใบเนี้ย ตาก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ดีซะทีเดียวอะค่ะ มันคือการเกิดใหม่ การเป็นคนใหม่ การเป็นคนที่ตื่นรู้ ด้วยจิตวิญญาณนำพา ด้วยไกด์นำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ของน้องตา มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกเช่นกันนะคะ จงปลดปล่อยตัวเองออกมาเลยค่ะทุกคน มารับอิสรภาพของคุณไปเลย อิสรภาพที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณให้สมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์เนี้ยน่ะ มันคือสิ่งที่คุณสมควรจะได้รับ ของของคุณก็คือของของคุณ เอาละค่ะ แล้วจักรวาลของคุณอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ด้วยไพ่พันตานะคะ ตื่นรู้ก็ต้องไพ่พันตาเนี่ยแหละค่ะ คุณจะวางแผนชีวิตต่อไปนี้ ให้เป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้น ความสุขของคุณจะเปิดกล่องออกถูกไหมคะ คุณก็จะไปค้นพบค้นเจอว่า อืม เอาตรงนี้แหละมาเป็นแรงผลักดัน การทำเพื่อครอบครัว การทำเพื่อตัวเอง หรือกับคนรัก ที่จะมาหาคุณคนใหม่ จะใช้แรงตรงนี้ฮึดสู้ ต่อสู้ไปบนโลกเนี่ย ต่อสู้กับความท้าทายในแต่ละวันให้ได้ แล้วก็จะมีความสุขได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหม ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ความสำเร็จของคุณก็คือความสำเร็จของคุณค่ะ ชีวิตของคุณจะบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุด ได้รับชัยชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอพรไป จะตรงตามเป้าหมาย จงเชื่อ อืม แต่จะเน้นตลอดเลยว่าคุณจะต้องเชื่อ เพราะชีวิตตอนนี้ของคุณน่ะ ที่เป็นทุกวันนี้ได้ เพราะความเชื่อของคุณมาตั้งนมนานแล้ว แล้วมันจะเป็นอะไรไปเล่า ที่เราจะเชื่อแบบใหม่ เชื่อแบบสุดๆนะอเจ้า คุณจะได้รับชัยชนะแน่นอนค่ะ อีกสองใบค่ะ เห็นไหมว่าคุณจะพุ่งทะยานไปหาเป้าหมาย เหมือนแปดไม้เท้าอย่างที่น้องตาบอก ไม่ผิดเลยค่ะ โอเค ชีวิตของคุณต่อไปนี้ก็จะ โอเคค่ะอเจ้า เห็นไหมคะว่า การที่คุณก่อนหน้านี้อาจจะมีการหวาดกลัวนะคะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วก็ได้ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ น้องตาก็อยากจะบอกว่า มันก็ยังมีในช่วงเบิร์นเอาท์อะค่ะ น้องตาก็เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนนะคะทุกคน แต่ตามาถึงจุดนี้ได้เพราะตาศึกษาศึกษาเรียนรู้ ไม่ปล่อยให้หัวว่างเลยอะตาเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วตาก็รักในสิ่งที่ตาทำทุกๆวันเนี้ย มาส่งสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นนะคะ ให้เขาสู้ได้ ให้เขาได้รับพลังงานด้านบวก ให้กับคนอื่นได้อะค่ะ ตาผ่านมันมาได้แล้วอะ น้ำเสียงน้องตาก็จะแบบว่า อืม พูดเรื่องตัวเองแล้วมันน้ำตามันก็จะคลอๆนะคะทุกคน ตาผ่านมันมาได้แล้วว่า ทุกคนก็สามารถผ่านมันไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม โอเค ล้างพลังงานเศร้าออกไปก่อน ขออภัยนะคะ เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ น้องตาก็จะใช้เวลาสับไพ่ยันโลกนิดนึงนะคะ เพราะนางหนามากเลย ข้อมือน้องตาก็เท่านี้ค่ะทุกคน ฟ้าเปิด น้องตาขอดูทีเดียวแล้วกดกระดิ่งทีเดียวนะคะ สัมผัส โอ้ my god ทำมาค้าขึ้นพลังงานของคนที่มาดูแรนดอมนี้น่ะ ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มให้มันกว้างรับโชคลาภ เด่น ดูสิ ไม่มีสมาธิเพราะรวยใช่ไหมคะ อีกใบหนึ่งค่ะ บริหาร โอเค ต่อไปนี้ถ้าคุณจะทำอะไรอะค่ะ อย่างที่น้องตาบอกก่อนหน้านี้ ที่คุณไปบนมาหรือว่าไปขอพรมาน่ะ ช่วงนี้น่ะฟ้าเปิดแล้วทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นขายของดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ กวักเงินกวักทองแล้วก็สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างได้แล้วว่าติดต่อกับ จิตวิญญาณของคุณได้อะค่ะ มีปิ๊งแวบเข้ามาบ่อยขึ้น เรียนรู้แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองจะไปทางไหนจริงๆนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอต่อไปเนี้ย จะรับแบบไม่ทันตั้งตัว คุณจะโดดเด่นเมื่อคุณทำสิ่งไหน ถ้าคุณทำด้วยใจ ถ้าคุณทำด้วยความรักน่ะนะคะ เด่นมากๆ ไม่เหมือนคนอื่นแต่โดดเด่นและขายได้ อันนี้คือคุณนะคะ ส่วนไม่มีสมาธิเนี่ย ถ้าคุณทำงานหนักเกินไปอ่ะ ตาก็อยากจะบอกว่า นอนให้พอนะคะทุกคน ถ้าต้องขับรถไปทำงานด้วย แล้วก็ทำงานเสริมไปด้วยเนี่ย ถ้าคุณนอนไม่พอมันจะทำให้คุณเสียสมาธิได้ เราทำให้คุณไม่มีสติได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงบริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ แบ่งเวลาให้ดี แล้วแบ่งเวลาไปรับเงินรับทองรับหนึ่งเหรียญที่เป็นของคุณน่ะ เห็นไหม น้องตาก็ไม่ได้พูดเกินจริงหรือว่าพูดไม่จริงน่ะ หนึ่งเหรียญก็ออกมาทำมาค้าขึ้นเนี่ย มีแต่เงินมีแต่ทอง มีแต่ความร่ำรวย ต้อนรับปีใหม่ไปเลยค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะ ทุกคนจงมารับพลังงานดีๆนี้ไปเลยนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ